สวัสดีครับ สวัสดีชาวร้องเพลง .com ทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกับครูฟิล์มอีกแล้วนะครับ ในรายการถามทำไม เป็นรายการตอบปัญหาเกี่ยวกับการร้องเพลงโดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับใครที่งงว่าครูฟิล์มคือใครเดี๋ยวขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ครูฟิล์มธนภัทรนะครับ เป็นเจ้าของของร้องเพลง .com แล้วก็เป็น vocal counselor ดูแลเสียงร้องและเสียงพูดครับสำหรับใครที่ชอบนะครับคอนเทนต์เกี่ยวกับการร้องเพลงนะครับ ติดต่อครูฟิล์มได้หรือว่าติดตามกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube ร้องเพลง .com นะครับ อันนี้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูฟิล์มด้วยนะครับ และที่สำคัญเราจะมีเว็บไซต์ร้องเพลง .com รวมเอาเทคนิคการร้องเพลงเอาไว้ที่นั่นนะครับ รวมถึงข้อมูลของการเรียนร้องเพลงด้วยนะ อย่าลืมไปเช็คกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากครับ แปลกมากเลย เขาถามว่าผมรู้สึกเจ็บเวลาร้องเพลง มันปกติใช่ไหมครับโอเค ฟังคำถามดีๆนะ เขาถามว่าใช่ไหมครับด้วยนะ แสดงเขาอาจจะคิดว่ามันควรจะต้องเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น หรือมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับโอ้ย โอ้ยเอาละครับมาว่ากันด้วยเรื่องของความเจ็บนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องของความเจ็บ ความเจ็บภาษาอังกฤษเรียกว่า pain นะครับ เชื่อไหมครับว่าเขามีการศึกษาถึงระดับความเจ็บกันเลยว่า เจ็บคืออะไร เจ็บจะมีในรูปแบบแบบไหนบ้าง เจ็บจะมีกี่ระดับ คือเขามีการศึกษาเลยนะครับ จากการที่ครูฟิล์มไปนั่งอ่าน paper มาเนี่ย โหมันลึกล้ำมากเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับพวกเรานะ เจ็บก็คือเจ็บนะ เจ็บก็คือเจ็บ แต่ที่นี่ครูฟิล์มจะลองแยกให้นิดนึงนะครับ เวลาเราร้องเพลงเนี่ยสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ มันจะมีทั้งอาการเมื่อยล้านะครับ 2 อาการเจ็บ แบบเจ็บเจ็บแป๊บแล้วหยุด 3 เจ็บต่อเนื่องคือเจ็บแล้วแสบๆเหมือนผิวหนังถลอก หรือเวลาเราล้มแล้วถลอกเราจะเจ็บแสบตลอดเวลา มันจะมีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นไม่กี่อย่างนะครับ สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นได้ถามว่าทำไมเราถึงมีอาการเจ็บ มีอาการเมื่อย มีอาการแสบเกิดขึ้นได้ เพราะว่าหลักการทำงานของเสียงใช่ไหมครับ มันก็จะต้องมีเรื่องของลมที่มาจากปอด รวมถึงกล้ามเนื้อที่คอยทำงานด้วย กล้ามเนื้อก็คือเส้นเสียงนั่นเอง รวมถึงกล้ามเนื้อมันจะมีหลาย ๆ ส่วนนะครับ แต่เราอาจจะไม่พูดลึกขนาดนั้น ก็พูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเสียงละกัน เวลาเส้นเสียงทำงานนะครับ มันจะต้องมาประกบกันนะครับ มันจะเป็นรูปแบบแบบนี้ มันจะพลิ้วๆอย่างนี้นะครับ มันจะประกบกันแบบนี้ ทีนี้นี่นะครับ ถ้าเราได้เคยศึกษาในเรื่องของสมดุลของเสียงเนี่ยถ้าเราใช้กล้ามเนื้อมากเกินไป แสดงว่าเราใช้กล้ามเนื้อในการบีบอัดมากเกินไปแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะเกิดอาการบาดเจ็บจะมีสูงมาก แต่จะสูงมากขึ้นถ้าเราเกิดอาการขาดน้ำนะครับ หรือมีอาการบวมแดงอยู่แล้ว หรือว่ามีเสมหะติดพันอยู่ทำให้เราจะต้องกระแทกเสียงแรงๆ พวกนี้นะครับก็จะทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับอาการเมื่อยอาการแสบเนี่ยมันแตกต่างกันสำหรับครูฟิล์มเวลาสอนร้องเพลงนะ อาการเมื่อยเนี่ยนะครับจะเกิดได้เวลาคนที่ไม่ค่อยได้ใช้เสียง หรือว่าอาจจะใช้เสียงในรูปแบบที่ค่อนข้างจะเบานะครับแต่เวลาเราร้องเพลงที่จะต้องมีความหนักมากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เสียงมากขึ้นพอใช้เสียงมากขึ้นอัตราการทำงานของเส้นเสียงของกล้ามเนื้อก็เยอะมากขึ้นเหมือนเราไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนอย่างเงี้ยเราจะไปวิ่งเราอาจจะเริ่มต้นโดยการวิ่งสักประมาณ500ถึง1กิโลเมตรถูกไหมในแต่ละรอบเราค่อยพักใช่ไหมแต่อยู่ดีๆเราไปวิ่งเลย5กิโล10กิโลอย่างเงี้ยเป็นไงล่ะเมื่อยไหมเมื่อยนะครับเลยทำให้เกิดอาการเมื่อยได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เรียนร้องเพลงในครั้งแรกๆจะชอบ บอกว่า หนูรู้สึกเมื่อย แต่เขาจะไม่ค่อยใช้คำว่าเมื่อยนะแต่เขาจะแบบหนูรู้สึกแล้วเขาก็จะเว้นเพราะเขาจะไม่รู้เขาจะพูดว่าอะไรเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเขาไม่สามารถบอกได้มันเมื่อยมันเจ็บหรือมันอะไรอ่ะแต่คุณจะถามว่า มันรู้สึกไม่เมื่อยใช่ไหมเขาจะบอกเออใช่มันจะรู้สึกเมื่อยแล้วผมก็จะถามต่อว่า รู้แต่ไม่ได้รู้สึกแสบใช่ไหมเขาจะบอกไม่ได้แสบว่าอ่ะผมจะบอกว่าโอเคไม่เป็นไรการที่คุณเมื่อยเพราะว่าคุณไม่ค่อยได้ใช้กล้ามเนื้อตอนนี้พอใช้มากขึ้นมันก็เลยเมื่อยแต่ถ้าคุณแสบเมื่อไหร่แสดงว่าคุณทำผิดแน่นอนผมก็เลยบอกว่าเหมือนเวลาเราวิ่งไงครับแล้วถ้าเราหกล้มจนแบบเข่าถลอกอันนี้เราเกิดอาการเป็นยังไงบาดเจ็บจริงๆแล้วมันเลยแสบเพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าร้องเพลงจนเกิดอาการแสบเกิดขึ้นและแสบต่อเนื่องนั้นไม่ดีแล้วนะครับเกิดความผิดปกติหรือว่าเกิด injury นะครับแบบเขาเรียกว่าความเสียหายเกิดขึ้นแล้วไม่ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกเมื่อยให้เราหยุดพักแค่นั้นเองเหมือนเราวิ่งแล้วเราเมื่อยแล้วก็หยุดพักครับแล้วค่อยไปวิ่งใหม่ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราวิ่งปุ๊บเนี่ยเราเมื่อยไปแล้วเนี่ยถ้าเราออกตัววิ่งครั้งที่2เนี่ยบางทีมันจะเมื่อยเร็วขึ้น ถูกไหมหรือบางทีมันจะลองได้ไม่นานเพราะมันมีอาการเมื่อยเกิดขึ้นอยู่แล้วแปลว่าณตอนนั้นกล้ามเนื้ออาจจะแบกรับความยาวของการร้องไม่ไหวแล้วเราอาจจะต้องหยุดพักนานกว่านั้นอาจจะพักหลายชั่วโมงนิดนึงหรือว่าถ้ารู้สึกยังเมื่อยก็พักสัก12หรือ24ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาร้องเพลงใหม่ก็ได้แต่เมื่อไหร่คุณเกิดอาการบาดเจ็บจนเกิดอาการแสบเกิดขึ้นการพักเนี่ยนะครับควรจะต้องพักจนอาการนั้นหายไปเลยอาจจะต้องใช้เวลาถึง48ชั่วโมงนะครับกว่ามันจะรักษาทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราหนุ่มหรือสาวใช่ไหมถ้าเราหนุ่มสาวร่างกายก็เป็นไง healing ได้ดีมากขึ้นรักษาตัวเองได้ดีขึ้นแต่ถ้าเรามีอายุครับแน่นอนรับประกันว่ามันจะช้าลงแน่นอนอาจจะต้องใช้เวลาถึง3ถึง4ถึง5วันเลยก็ได้นะครับกว่าจะหาย สำหรับอาการที่เกิดขึ้นได้นะครับเมื่อเรามีอาการเมื่อยหรือมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับในการร้องก็คือว่าเราอาจจะร้องเพลงได้ไม่สูงเท่าเดิมเราอาจจะยืดเสียงได้ไม่ดีเท่าเดิมเราอาจจะเกิดอาการแหบของเสียงหรือเสียงเราอาจจะอยู่ดีหายไปเลยก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นอาการที่บ่งบอกนั่นคือว่ามันเกิดอาการบาดเจ็บแล้วต้องรีบหยุดนะครับหยุดใช้เสียงเลย นอกจากตัวเส้นเสียงแล้วนะครับที่มันเกิดอาการบาดเจ็บได้จริงๆมันก็จะมีส่วนอื่นที่เกิดอาการบาดเจ็บได้เช่นกันแต่ว่าอาจจะเกิดได้ไม่ได้เยอะเท่ากับเส้นเสียงนะครับก็อาจจะมีเรื่องของผนังลำคอช่วงที่ใกล้กับเส้นเสียงนะครับเวลาเราลองขึ้นเสียงสูงเนี่ยนะครับผนังลำคอมันจะบีบตัวเล็กมากเลยครับเหลือแบบนิดเดียวนะครับมันก็จะบีบเพื่อช่วยเสียงสูงอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ สำหรับบางคนนะครับที่ฝึกนะครับเทคนิคได้ดีแล้วเนี่ยผนังลำคออาจจะไม่ได้บีบเกร็งมากนะครับอาจจะสบายๆอยู่ เขาจึงจะไม่ได้เกิดอาการเมื่อยนะครับแต่สำหรับบางคนที่เพิ่งฝึกอย่างเงี้ยก็อาจจะไปบีบผนังลำคอบีบมากบีบมากเลยนะครับมันก็ทำให้เกิดอาการเมื่อย บางคนที่แบบเมื่อยลงมาถึงแบบไหเขาเรียกอะไรไหปลาร้าใช่ไหมครับแบบถึงตรงนี้เลยอ่ะคือแบบบางคนก็จะเมื่อยบางคนก็จะเมื่อยแบบโอ้โหมันเมื่อยเลยขนาดนี้นะครับแบบนั้นอาจจะต้องแก้ไขด้วยการอาจจะต้องเอ็กซ์ไซส์นิดนึงนะครับว่ามีการหันหัวนะครับมีการยืดก็อาจจะพอช่วยได้ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับอยากให้แก้ที่ต้นเหตุก็คือแก้ที่เรื่องของเทคนิคของการร้องให้ดีนะครับสำหรับสิ่งที่ครูฟิล์มได้เรียนมาจากคลาสเรียกว่า Vocal First Aider ของอังกฤษเนี่ยนะครับเขาเป็นผู้ดูแลเสียงในช่วงต้นเนี่ยเขามีเวลาที่บอกว่าเราควรจะ warm up เนี่ยประมาณ 5-15 นาทีในช่วงต้นนะครับแค่ 5-15 นาทีเท่านั้นนะครับในการ warm up นะครับแล้วก็พักสักครู่หนึ่งแล้วค่อยร้องเพลงก็ได้นะครับอันนี้ก็คือจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งวอร์มเสียงนาน บางคนคิดว่าวอร์มเสียงต้องวอร์มนานๆวอร์ม1ชั่วโมงไปเลยเสียงจะได้มา หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าเวลาวอร์มทั้งทีนะวอร์มให้หนักๆไปเลยเสียงมันจะได้มาเร็วๆอันนั้นไม่ใช่เลยนะครับการที่เสียงเราจะมาได้ดีมาได้เร็วนะครับ 1. เรา ดื่มน้ำได้เพียงพอนะครับ 2. บริหารโดยมีความสมดุล คือไม่ได้ร้องหนักเกินไปนะครับแรงต้านของเส้นเสียงน้ำหนักของเส้นเสียงทำให้ดี แล้วก็แรงลมทำให้เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับโอ้ย โอ้ยสรุปง่ายๆก็คือว่าอาการเจ็บเป็นอาการที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นได้จากการร้องอย่างผิดวิธี อาการเมื่อยเกิดขึ้นได้ครับ อาจจะเกิดได้จากการร้องผิดวิธี แต่ยังไม่บาดเจ็บ หรือร้องถูกวิธีแหละ แต่ว่าร้องนานไปนิดนึงนะครับ มันเกิน limit ไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่จะเตือนตัวเองได้ดีที่สุดก็คือเราเองนะครับ ว่าเรารู้สึกยังไงนะครับ ให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง อย่าเอาไปเทียบกับคนอื่นนะ วันนี้เราอาจจะร้องได้แค่ 15 นาทีแล้วรู้สึกเมื่อย ไม่ต้องกังวลนะครับ ครูฟิล์มเชื่อว่าฝึกอีกนิดนึง เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น 16 17 18 19 นาที ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็อาจจะไม่เมื่อย ไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่แสบเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการร้องเพลงที่ถูกวิธีนะครับ สามารถติดตามได้ที่ YouTube นี้ได้เลยนะครับ YouTube ของร้องเพลง .com กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ครูฟิล์มขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเลยนะครับที่กำลังฝึกอยู่ณตอนนี้ ขอให้ก้าวผ่านช่วงที่ยากลำบากของการฝึกให้ได้นะครับ อย่าลืมว่าถ้าเทคนิคเราถูกแล้ว เราจะปลอดภัยจากอาการบาดเจ็บแน่นอนเลยนะครับ วันนี้ครูฟิล์มขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Yeah. Oh. Yeah.